วันนี้เราอยู่กันที่ปางช้างนะคะ กับกิจกรรม RS Photo Club กับระยองอีซูซุเซลค่ะ และมีนานาจาก RS Photo Club มากกว่า100 คน เตรียมพบกับมหกรรมช้างไทยกับอีซูซุตัวล่าสุด 2024 ในตอนนี้ พูดได้เลยว่าจัดเต็มแบบสุดๆค่ะ เรายกมาทุกภาคไม่ว่าจะเป็นเหนือ อีสาน บอกได้เลยว่างานนี้ใหญ่มากๆ ก่อนเปิดงานนะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์วิชาญสุมาลีนะคะ มาให้คำแนะนำในเรื่องของการถ่ายภาพและเทคนิคต่างๆ มากมายนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มกระจายไปตามฐานต่างๆ ซึ่งเราจะมีกลุ่มสีของเราอยู่แล้วค่ะ และนางแบบของเราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ น้องน่ารักมากค่ะ ชื่อน้องแอมมี่นะคะ มาค่ะฐานแรกของเรานะคะ พบกับน้องจอยมาในธีมพรหมลิขิต มาพร้อมกับ V-Cross 4x4 ตัว 2024 ค่ะ น้องช้างน่ารักมากๆเลยนะคะนานาของเราพร้อมลุยขนาดนี้นางแบบของเราก็ต้องสู้สิคะ บอกเลยว่างานนี้ได้ภาพสวยๆกันแน่นอนค่ะ อีกฐานหนึ่งของเรานะคะ ก็มาในธีมสาวเหนือค่ะ ไม่ว่าวันนี้จะเจอแดดหรือฝน ก็ไม่สามารถทำอะไรนางแบบและนานาของเราได้เลย มาต่อในฐานถัดมานะคะ พบกับพี่เพิ่มและน้องอึ่งของเราค่ะ ทุกคนลองฟังเสียงนี้กันดูนะคะ เสียงเมื่อกี้ไม่ใช่เสียง sniper แต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นเสียงชัตเตอร์ของนานาของเราเองค่ะ และนี่ก็คือฉากไฮไลท์ของเรานะคะ นั่นก็คือ ฉากน้องจอยกับรถอีซูซุคู่ใจนะคะ และน้องช้างบอกเลยว่าเป็นฉากที่นานาหลายคนชอบมากเลยค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เรายังได้รับเกียรติจากอาจารย์โต้งนะคะ คอยให้คำแนะนำในการถ่ายภาพและมุมสวยๆ มีพ่นควันให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าได้ภาพออกมาสวยแน่นอนค่ะ อาจารย์ทุ่มสุดตัวสุดๆไปเลย หวังว่าทริปนี้นะๆหลายคนจะชอบกันนะคะ เพราะพี่สตาฟของเราตั้งใจทำกันมากๆเลยค่ะ ส่วนคนนี้ชื่อนาเติ้ลนะคะ เป็นคณะกรรมการของเราค่ะ ไม่ว่าแดดจะแรงแค่ไหนนะคะนานาของเราก็พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันค่ะ น้องแอมมี่ของเรายิ้มสู้แดดสุดๆเลยค่ะ น้องน่ารักมากเลยค่ะโพสท่าเก่งมาก และนี่ก็เป็นบรรยากาศส่งท้ายของเรานะคะ มีการถ่ายรูปรวมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสาน แล้วก็น้องจอยของเรานะคะ พอทำกิจกรรมเสร็จนะคะ เราก็มามอบของรางวัลกันค่ะ มีของรางวัลมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องวานของอีซูซุเซลด้วย ถ้าใครไม่ได้มาทริปนี้รอติดตามได้เลยนะคะ ว่าเราจะพาไปจัดทริปที่ไหนต่อนานะคนไหนที่พลาดช็อตเด็ดๆในทริปนี้เดี๋ยวรอทริปหน้าได้เลยค่ะ เรามีให้นานะแก้มือแน่นอน สุดท้ายนี้ไม่ว่ามาจะเร็วแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะคะ